ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับชีเน่ชาแนลจ้า <laughs> เปิดตัวในคลิปอีกแล้วไม่ใช่เปิดตัวในคลิปสิทุกคน เปิดตัวในรถนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ห่างหายไปนานเลยประมาณหนึ่งเดือนที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะ หลายๆคนก็อาจจะบ่นคิดถึง หลายๆคนก็อาจจะ เออเรียกว่าอะไรอะสาบแช่งนะคะว่า เออหายไปไหนทำไมไม่ถ่ายคลิปอีกแล้วอะไรแบบนี้เนาะ คือวันนี้ลูกค้าเยอะมากทุกคนตอนนี้กำลังเที่ยงแล้วก็แดดร้อนมากทุกคนค่ะ ลูกค้าคือจอดรถแบบยาวมากทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะแล้วก็วันนี้ก็คงจะแบบตำกันแบบไม่หวาดไม่ไหว หลายๆคนคงคิดถึงเจ๊ต๊อกแต๊กแล้วก็อาจจะได้ดูทางช่องเจ๊ต๊อกแต๊กนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ติดตามทางช่องชีเน่ด้วยนะจ๊ะเออใครจะบ่นนะคะ ใครจะด่าใครคิดถึงใครอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะจ๊ะทาง YouTube นะคะ แล้วก็ทางเอ่อแฟนเพจนะคะ ทางแฟนเพจใครใจดีรักและเอ็นดูนะคะ ก็อย่าลืมกดส่งดาวให้ด้วยนะคะ กดส่งดาวสนับสนุนกันนิดนึงเนาะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รักทุกคน บรรยากาศคือรถจอดเต็มเลยจ้า ทุกคนค่ะ ยาวมากนี่ แล้วก็วันนี้ก็คือ โอ้ยวันนี้ลูกค้าเยอะมากทุกคนลูกค้าไม่ร้อนหรอนั่งอยู่ข้างล่างนี่ทุกคนแล้วก็ด้านบนก็เต็มเลยนะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเนาะได้ยินเสียงชีเน่ชัดไหมคะเพราะว่าไมค์มันแบบว่าแบตหมดอ่ะทุกคนต้องขอโทษด้วยเนาะนี่เห็นไหมเออวันนี้มีน้ำมะพร้าวด้วยทุกคนค่ะเดี๋ยวว่าจะเอามาล้างหน้าสักลูกสองลูกเนาะเพราะว่า <laughs> ช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆ
ยังไม่ได้เลย
อ่ะยังไม่ได้ทำดาวอีกเหรอ
ยัง
ยังไม่ได้หรือยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ไม่ได้บอกว่ายัง
นี่ตอนนี้ก็อยู่กับเจ๊ต๊อกแต๊กอุ้ยเดี๋ยวก็ดราม่าอีกแม่ฟาดกันไปครึ่งทัพพี
ไม่ใช่
มันคือน้ำตาลแม่อุ้ยพริกกี่เม็ดอ่ะ
กำหนึ่งลูกค้าขอแก
แม่ทุกคนพริกเยอะมาก
ลูกค้าขออ่ะหนึ่งกำอ่ะ
หนึ่งกรัม
ใช่
อันนี้คือมึงจะขาดทุนตรงพริกนี่แหละ
ก็ไม่เป็นไรแม่
ฟาดลงไปเลยจ้าน้ำปลาร้าแบบยั่วๆแต่หลายคนคงคิดถึงชีเน่กับตอตอเนาะบอกว่าโอ้ยคิดถึง อยากเห็นกัดจิกกันอีก
ตอนแรกฉันนึกฉันนึกว่าเป็นเบาหวานพอพอจะเป็นจอข้าวต้มแล้วค่ะ
อ่าเราตกลงกันเรื่องอะไรไว้แม่
เออห้ามกัดกันเองเออ
เอ อ
คุณพันทิพย์บอกว่าเสียงชีนี่หรือเปล่าใช่ค่ะ
มาแล้วค่ะ ทุกคนค่ะก็ฟาดไปเลยสิคะ หมูยอตะกอนใส่ยี่สิบชิ้น เดี๋ยวนี้ใส่แค่สิบสามชิ้นนะจ๊ะ เออ ก็ใส่ไปอีกเลยสิคะ หอยแครงแซลมอนไปเลยจ้า ตามด้วยกุ้งสดค่ะ
นี่ ปูมา
จบหรือยังคะแม่
ย่างเหลือปูมาค่ะแน่
ปูม้ามาแล้วจ้า อุ้ยปูม้าแบบแน่นมากตอนนี้โลเท่าไหร่แม่
สดหรือไม่ สามร้อยห้าสิบ
ร้านเจตอตอจะใช้ปูม้าตัวใหญ่มากเลยทุกคนค่ะ แล้วปูม้าของเรานี่คือบินตรงมาจากแบบว่า
ก็ไม่จบ นครศรีสุราษฎร์ค่ะ
เออ ทุกคนเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่เราพยายามจะแหกปากเนาะแม่เนาะ
เออ
เพราะว่าไมค์ของเราทั้งสองคนนี่คือหมดหมดเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเพิ่งขอชิมก่อน
ชิมเบิงจ้า ด้านหลังก็เป็นผู้ช่วยนะคะน้องทรายนะคะใครอยากกินเอ่อสาขาสารยานะคะ
อร่อยกับสาขาแม่เออ
อยู่ เออที่อร่อยกว่าสาขาแม่ไปเจอกันได้ที่สาขาสารยานะคะแถวแถวมอมหิดลสารยา
นี่อร่อยมากแกอันเนี้ย
อันนี้เป็นลูกค้ากลับบ้านนะคะเมนูนี้นะคะก็คือทางร้านเขาเรียกเมนูอะไรนะแม่
ยำ เหล่ารวมค่ะแม่
เหล่ารวมระเบิดเจ๊ตอตอค่ะ
อร่อยอยู่นะ
เออแถมมะเขือเทศไปอีกจ้ายั่วๆเต็มถุงจ้า
แม่ ประมาณโลครึ่ง โลครึ่ง
แม่คิดพริกเพิ่มไหมจะเป็นการคิดพริกเพิ่มห้าสิบบาทอ่ะ แม่ตัวจริงหนูสวยไหม อาต๊อกแต๊กแถมหมูยอหนึ่งจานนะคะ <laughs> คุณแม่มาจากที่ไหนคะ พิจิตรอุ้ยอดีตเมืองชาละวันป่ะ
หรอเออ
อันนี้ไงแม่ อันนี้เอ่อกะเพราตะเภาหรือกะเพราแม่ อันนี้กะเพราแก้ว
งงมาก
ส่วน ส่วนด้านนี้กะเพราทองไม่ใช่ตะเภานะแม่เป็นกะเพรานะคะทุกคนค่ะ
งง มาจากหลวงพ่อเลยนะหลวงพ่ออะไรนะ อยู่โน่นหลวงพ่อเงินใช่ปะ
อันนี้เมนูอะไรแม่ทำไมมันเบลมากเลยอ่ะ
สองเม็ดแม่แต่เป็นแบบ
พริกสองเม็ดแบบเบลๆนะคะ
แต่เป็นสี่เก้าแม่นึกออกใช่
เอ อ
แบบแบบแล้วก็ทำให้ลูกค้านะแม
คือเอกลักษณ์ของเจ๊ตอตอหลายคนก็จะบอกว่าทำไมวันนี้เจ๊ตอตอไม่โยนมะละกอเลยนะคะ
่ มาราคาโลละสามละนั่นแหละค่ะ
มะละกอ เออแม่มองทันไหมคะ อ่าแม่บอกมองไม่ทันแม่บอกอีกรอบหนึ่ง
พักก่อนจ่ายเงินค่ามะละกอสามร้อย
อ่าเลิศยั่ว
งงมาก
เป็นไงแม่ entertain เลิศแม่ร้านเจ๊ตอตอรสชาติดีแล้วก็
อืม
entertain เลิศแม่ยกนิ้วให้เลยนะคะ
เดี๋ยวนะทีนี้พูดเก่งมากที่นี่ไปทำอะไรมา
อะไรแม่ไม่ได้พูดหนึ่งเดือนแม่ไม่ได้ถ่ายคลิปมาหนึ่งเดือน
ทีนี้ใช่ไหม ไม่ได้ไหม เนาะ
ไม่ได้ถ่ายคลิปหนึ่งเดือนคือพูดเก่งมาก
ทีนี้พูดเก่งมาก
เดี๋ยววันนี้นะคะจะให้ดูแบบยาวๆเลยทุกคนเมาส์มอยหอยสังกันเลยแล้วก็เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกค้าด้วยว่าส้มตำเจ๊ต๊อกแต๊กอร่อยจริงหรือว่าเป็นกระแสทำไมคนมาเยอะขนาดนี้ทุกคนวันนี้
ก็ไม่ได้ตามกระแสน้ำตาลก็ยังวางที่เดิมนะคะเพื่อแก้เผ็ด
เออ
ก็ไม่ได้ตามกระแส
อ๋อน้ำตาล อ๋อน้ำตาลที่ว่าตำตำไม่ละลายคือแก้เผ็ดใช่ไหม
ใช่ก็ยังวางที่เดิมค่ะไม่ได้เป็นกระแส
อ๋อเลิศ
เพราะเราไม่ต้องตามกระแส
โยโย่อ่ะขอท่าแบบยั่วๆเชิดๆหน่อย
ก็เราไม่ได้ตามกระแสอยู่แล้วอะค่ะเพราะเราของเราเลิศอยู่แล้ว
เออ
เออ
อันนี้คือว่าวเลนว่าวเลน
แมนมวยไม่สิมาเบาจริงเลยพี่น้อง
เออไปต่อจ้า
เออ อุ้ยยำอีกแล้วเธอ
ต่อไปเป็นอะไรคะแม่
ยำ
ยำนะคะเจ๊ต๊อกแต๊กส้มตำยำในครกนะคะ
ใช่
จะมีทั้งพริกแห้งพริกสดนะคะน้ำตาลนิดนึงผงชูรสหนึ่งทัพพีนะคะ
ผงนัว
แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลาร้านะคะมีสองสูตรสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองจ้า ฉันเหมือนแม่ค้าไลฟ์สดขายของกันนะเนี่ยเอาดีๆ
ต้องเหมือนแล้วแม่
อ่ะเริ่มวุ่นแล้วค่ะ เจ๊ตอหันไปแล้วเออยังไงกันคะด้านหลัง
ผู้ชายส่งมาอย่างเงี้ย
ผู้ชายที่ไหน
ส่งให้ฉันส่งให้ฉัน
งงมาก
คุณคิดถึงฉันไหม
ผู้ชายโทรมาจีบค่ะตำนานผู้ชายตำนานทุกคนตำนานผู้ชายโทรมาจีบเออ
แล้วว่ายังไง
มีอยู่จริง อุ้ยแม่มันคืออะไรต้มยำหรือไม่มันน้ำมันเยอะขนาดเนี้ย
เอาหล่อนมันเป็นยำเนาะแม่เนาะ
แกงส้มบอก
แกอุ้ย
ตำนานยำแกงส้มว่าปังจริง
ได้ นี่ไงแม่มันก็จะเป็นแบบนี้
อุ้ยยำน่ากินมากหลายๆคนยังไม่รู้นะคะว่าร้านเจ๊ตอตอมีทั้งส้มตำแล้วก็ยำนะจ๊ะ
อร่อยนะแม่อร่อยนะ
วันนี้ฉันพูดรู้สึกว่าฉันพูดนานมากเข้ามาเพิ่งเจ็ดนาทีเองแม่
ของแม่ต้องเรียวเท่าไหร่อ่ะเรียวเท่าไหร่
สำหรับลูกค้านะคะที่
สวัสดีพี่เอ็มสวัสดี
จะกลับบ้านนะคะสั่งกลับบ้านนะคะทำเสร็จนะคะก็จะเอามาวางนะคะใส่แบบนี้เลยนะ
วันอาทิตย์เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แล้ววันนี้บนด้วยบอกเลย
แล้วลูกค้าก็เดินมาดูได้นะคะหรือก็พนักงานจะมีเรียกนะคะ
ตั้งแต่สิบโมงอ่ะวันนี้ แล้วมาถวายเหล้าขาวอีกเออเลิกเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะเหลืออะไร
วันนี้เจ๊ตอบอกว่าปังค่ะปังจริงๆนะคะ
เหลือเหลือแค่แค่
เดี๋ยวเรามาดูเจ๊ตอตำส้มตำกันต่อนะจ๊ะพริกลงไปแล้วจ้าอ๋อนี่เป็นยำนะคะทุกคนค่ะ
เดี๋ยวขอ ขออันนี้นะ
ยำอะไรเอ่ยโอ้โหทุกคนดูพริกดิ
ขอขออันนี้หน่อย
อืมน้ำตาลทรายจ้า ผงชูรสค่ะ น้ำตาลปี๊บน้ำปลาร้าค่ะ
แบ่งแบ่งเด็กเก็บโต๊ะหน่อยแบบงัดยิกงัดยิกลงไปเลย
น้ำปลาร้าเจ๊ต๊อกแต๊กนะคะก็ยังมีขายที่หน้าร้านนะคะหน้าร้านขายสามขวดร้อยนะคะแล้วก็มีขายที่เพจเจ๊ต๊อกแต๊กตำและแซ่บนัวเจ๊ต๊อกแต๊กและแซ่บนัวบันเทิงศิลป์แล้วก็มีขายใน Shopee นะคะ search ได้เลยน้ำปลาร้าเจ๊ต๊อกแต๊กนะคะ
แล้ว
อันนี้ยำอะไรแม่
ปูม้า
ยำปูม้าจ้า
แซลมอน
ทุกยำเราจะแถมทุกยำทุกส้มตำเราจะมีหมูยอให้นะคะ
อะไรอะไร อะไรเอาอะไร
อืม
ฉ่ำๆเลยแม่
ฉ่ำๆยั่วๆค่ะทุกคน เห็นแล้วก็อยากกินแกฉันผ่าตัดฉันต้องกินน้ำปลาร้าไม่ได้นานเท่าไหร่
ไม่ได้ประมาณสามเดือนแม่
สามเดือนหรือหนึ่งเดือน
สามเดือนเพื่อจะให้แผลดีสามเดือนแม่
สามเลยเหรอ โหทุกคนดูดิ น่ากินไหมล่ะ ยั่วมากโอ้ยแม่ระวังหก น้ำเยอะมากลูกแม่จะหกเด้อ อืมยั่วๆจ้า
ฟาบาทเพคะทางหม่อมชื่อช่างหม่อมฉันสิคะฟาบาท ทางหม่อมชื่อหม่อมฉันสิคะฟาบาท
ว้ายแม่ ตอกแตกตอกแตกตอกแตกเออ ต่อไปตามอะไรคะแม่
กุ้งแคงยอ กุ้งแคงยอค่ะ
บางคนบอกทำไมตำพริกไม่แหลกเลยถ้ามันแหลกมากมันจะยิ่งเผ็ด
มันจะเผ็ดค่ะ
มันจะยิ่งเผ็ดทุกคน แต่จริงๆอ่ะชีเน่อยากให้นางอ่ะตำไอ้เนี่ยแหลกๆที่ถั่วฝักยาวอ่ะ
ไม่ไม่มันหมิ่นเขียว
เพราะเราเคี้ยวไม่ค่อยไหวไง
มันมันไม่มันหมิ่นเขียวนะแม่ มันหมิ่นเขียวนะจ๊ะ
อ๋อ
มันมีทุกอย่างมันมี story นะแม่
จากนั้นก็คลุกเคล้านะคะ อันนี้ก็น่ากินแม่
แม่ แม่ลงมานี่
เออ วันนี้นางมีความสุขนะคะ
นึกถึง
ทุกคนลูกค้าแน่น
นึกถึงชีนี่ไปเต้นเพลงหนูรีของพี่เอ็มมามานี่ก่อนนี่ค่ะของพี่เอ็มพี่กับสารไปตามให้ เน่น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  อะไรนะเรโนเรเรโนเรเรโนเร
ลีนูลีลีนูลีนูลีนูลีลีนูลีนูรีนูรีโอ้ยคิดถึงหนูลีเนาะไม่ได้เจอนางละละละเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย
เรโนเร ตามเพลง
ไม่ได้เจอหนูลีเป็นเดือนเดือนแล้วนะ
นะคะมาหาเราอยู่นะคะมาหาเราอยู่
นี่น้ำปลาร้าสูตรสูตรใส่กาแฟโอวัลตินไมโลนะคะ
เออ หนูรีทักมาถามว่าแม่แม่ใส่จริงเหรอ ฉันตามมาที่ไหน
น้ำปลาร้าก็ต้องมีสองสูตรนะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
เป็นแบบว่าสูตรฟอกไตกับสูตรมะเร็งนะคะสองสูตร
เลิก ไม่มีสูตรเบาหวานของแม่ชีนี่นะจ๊ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีสูตรเฉพาะแม่ชีนี่อย่างเดียว
เอ
เอ
อ
อ
ความสวยนะคะ ผู้ชายไปแล้วนะคะ ความสวย
บ้าใครบอกว่าแม่เป็นแม่หนูหายแล้วฉันน่ะแกจะไปตรวจอยู่ แม่ชีนี่
แจน้ำตาลฉันปกติแล้วนะ
รู้แล้วรู้แล้วว่าแกไม่ได้เป็นน่ะแก
เออ เออเออเออกระติบข้าวเหนียวนี้มีข้าวเหนียวไหมเนี่ย
มีเงิน ไม่มีแต่มีน้อยกว่าแม่ชีนี่
ทุกคนค่ะ ใครอยากได้เส้นมะละกอต้องเขียนนะคะ
บวกเส้นค่ะแม่
เขียนว่าบวกเส้นมะละกอ แต่ว่าถ้าไม่ได้เขียนก็จะเป็นเกาเหลาโดยที่ไม่มีเส้นนะคะ หรือว่าทานไปแล้วอยากกินเส้นก็ขอเพิ่มได้นะจ๊ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวชิเน่จะไปสัมภาษณ์ลูกค้าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนวันนี้
สัมภาษณ์นี่ก่อนเลยก็ได้พี่เอ็มนั่งอยู่นะ เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวพี่เอ็มเลยเจ้าของอ่าเจ้าพญามาทุกวันโอ้ยแม่อย่าแกล้งลูกอ่ะ
เออเออ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศก็ห้าโมงแล้วนะจ๊ะ ชิเน่ก็อยู่ที่ร้านเจ๊ตอตอนี่ ตั้งแต่แบบเที่ยงเที่ยงนะคะ ก็ช่วยนางทำนู่นทำนี่เนาะ ลูกค้าเยอะมากวันนี้นางแบบตำแบบเกือบเป็นลมเลยทุกคน เดี๋ยวเรานะคะไป เอ่อบ๊ายบายกันดีกว่า ทุกคนเหนื่อยมากเลยวันนี้ เดี๋ยวไปหาเจ๊ตอตอกัน แม่เหนื่อยมากวันนี้
หายใจไม่ทั่วท้อง
ลูกค้าเยอะมาก
เยอะมากแม่
ตอนนี้ก็คือของก็คือเริ่มร่อยหล่อแล้วนะคะ เห็นไหม เริ่มหมดกันอีกแล้วนะจ๊ะของ เออ นี่ แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งร้านของเรานะคะ เปิดทุกวัน หยุดวันพุธนะคะ
ใช่
วันธรรมดาเปิดกี่โมงแม่
เอ่ออาทิตย์หน้าจะปรับมาหนึ่งชั่วโมงอาทิตย์หน้าเริ่มห้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มตรง
อ๋อตอนเย็น
ตอนเย็นใช่ ห้าโมงเช้า
อ๋อ เออ ฉันก็งงว่า
เริ่มเริ่มเดิมทีเนี่ยเราเปิดเที่ยงแต่อาทิตย์หน้าเราจะปรับมาเปิดห้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มตรง
ห้าโมง ก็คือ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะ
ใช่ใช่หนึ่งทุ่มตรง
ถึง หนึ่งทุ่มตรงและเสาร์อาทิตย์
ค่ะ เปิดเก้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มตรง
โอเค ตามนี้นะคะ แล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ ชิ้นนี้ก็จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ เบอร์โทรต่างๆรายละเอียดต่างๆ
ใช่เลย
นะจ๊ะ
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวดูเจ๊ตอตอตำทั้งหนึ่งเมนูนะทุกคน
ได้ค่ะแม่
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมูฟไปแล้วนะจ๊ะ หลายๆคนก็คงคิดถึงชีเน่แล้วก็ตอตอนะจ๊ะ
มาดูเลยแม่
อันนี้ตำอะไรแม่
อ่าแซลมอนแซลมอนยอปูม้า
แซลมอนยอปูม้าแบบเผ็ดปกตินะคะ
ประมาณสิบเมตรค่ะ
อืม
นะคะก็ยังรัวๆอยู่
นี่ โอ้โห แซลมอนวันนี้ขายดีมากแม่ฟันไปกี่โลนี่
โอ้ยวันนี้หลายโลมากน่าจะสี่สิบได้ สี่สิบโลได้นะ อันนี้ตัวเล็กนะคะตัวไซส์หกตัวโลก็จะ
ตัวเล็กแล้วก็ให้สองตัวเลย
ให้สองตัวใช่ค่ะถ้าตัวน้อยก็จะให้ตัว ตัวครึ่งหรือว่าตัวตัวส่วนใหญ่ก็ตัวครึ่งค่ะ basic
แล้วก็ชิมนิดนึงนะคะ
อืมค่ะ
ได้แล้วเรียบร้อยก็ใส่จานจ้า โหทุกคนดูสีดิ
ขายดีสุด คือแบบแซลมอนเนี่ยจะมีทุกบิล แทบทุกบิลเลยแกทุกบิลต้องมีแซลมอน
อืม
อันนี้บอกเลยนะ ค่ะ
อย่าลืมแวะมาทานกันได้นะคะทุกคน
นะคะ
แรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์เจ๊ต๊อกแต๊กจ้า
อย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะช่องแมชชีนี่ชาแนลด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมชชีนี่ค่ะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้เจ๊ต๊อกแต๊กและแมชชีนี่ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ อร่อยไหมคะคุณแม่ โอ้ อันนี้คือละสามสาว รักไม่ใช่ดวงดาวเพื่อความแสง นี่ มาจากที่ไหนกันคะ
เนี่ยแหละค่ะกรุงเทพนี่แหละ
อ๋อ มาจากแถวนี้กันเอง นี่หุยวันนี้ทานหมดไหมคะเนี่ย มาทานยังนานนานยังคะเนี่ย
ก็สักพักแล้วแต่มาบ่อย
มาบ่อย ทุกอาทิตย์เป็นแฟนตัวยงนะคะ เป็นไงติดใจอะไรแม่
เนี่ยค่ะพวกยำเนี่ยค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ สด อืม สดแล้วก็สวยเหมือนพวกเราเนาะแม่เนาะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ